สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมา กินนะคะ มาชวนชิมนะคะ หรือว่ามาทำนะคะ เมนูมะม่วงสับนะคะมะม่วงสับกุ้งจ่อมนะคะรสแซ่บๆนะคะ เราจะใส่พริกป่นอย่างเดียวนะคะ มาดูกันทำแล้วเราจะใส่กุ้งนะคะ ทำแบบมีอุปกรณ์ไม่เยอะนะคะ แบบง่ายๆนะคะ มีมะม่วงนี่นะคะ ที่ประปอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสับนะคะสับ แล้วก็หัวหอมแค่นี้นะคะ หัวหอม แล้วก็กุ้งจ่อมนะคะ กุ้งจ่อมนะคะ กุ้งจ่อมนะคะ เอามาทำกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ สับมะม่วงก่อนนะคะ สับเป็นมะม่วงเปรี้ยวนะสงสัยจะเปรี้ยวเปล่าเปรี้ยวมากมั้งเนี่ย นะคะ อันนี้เราจะสับมะม่วงนะคะ ปอกให้เกลี้ยงๆไปเลยจ้ะ ปอกให้เกลี้ยงๆสับลงไปนะคะ ค่ะสับไปเรื่อยๆค่ะ สับไปสับไปน้ำลาย ก็ไหลลงมาอีกแล้ว ทำมะม่วงนี่นะทำให้เราอยากกินข้าว หรือว่าอะไรเอาของที่แซ่บๆนะคะ เวียนหัวหรืออะไรง่วงนอนนะกินดีมากเลย หายทันที สับให้ไปละเอียดทั้งหัวเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการยำค่ะ แล้วเรามาชวนชิมชวนทานกันเลยจ้ะ ค่ะ อันนี้เราก็เอาหัวตรงหน่อยนึงนะ แล้วเราก็ใช้มีดเล็กนะคะ ฝาน บางๆ เหมือนเราทำส้มตำนะคะ แต่เราไม่ใช้ตำ อันนี้เราใช้ มะม่วงสับกุ้งจ่อมนะคะ มาทำมะม่วงสับกุ้งจ่อมรสแซ่บๆรสแซ่บจี๊ดจ้าจี๊ดจ้าไปเลยจ้า ค่ะ พูดได้ไม่เยอะนะน้ำลายกำลังอยู่ริมฝีปากนี่แหละค่ะ อยากทานมากเลย เรามีอุปกรณ์ไม่เยอะหรอกค่ะมีแค่ไหนก็ทำแค่นั้นนะคะ ให้เรามี นะคะมะม่วงเอาไว้นะคะแล้วเราก็สับลงไปอีกจ้ะ สับไปสับมาจ้า เดี๋ยว วันนี้กินแซ่บๆไปเลยนะคะ แซ่บๆไปเลยจ้า แก้ง่วงนอนดีจ้ะ กินกับข้าวก็ได้นะคะเพราะเราใส่กุ้งจอม พูดไม่ตรงประเด็นและน้ำลายไหล สงสัยจะเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดเลยจ้า แค่นี้แหละค่ะอันนี้เอาเม็ดไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเราจะมานะคะมาหั่นหัวหอมกันก่อนนะคะซอยหัวหอมจ้ะ ซอยหัวหอม เราก็จะเอา นะคะ เก็บนะคะผงเอาไปทิ้งก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาสับมาหั่นนะคะ มาหั่นไปเลยจ้ะ น้ำท่วมนะคะในครัวนี่นะคะนี่ยืนย่ำน้ำอยู่นะคะเนี่ย ฝนตก น้ำเอ่อขึ้นมานะคะ ระบายไม่ทัน ข้าวหัวหอมหั่นเลยนะจ๊ะ เราใช้สองหัวนะคะหัวหอม มันจะอร่อยที่หัวหอมนะคะ วิตามินสูงด้วยนะคะหัวหอมเนี่ย กินได้ดีนะคะ นี่นะคะเราจะใส่สองหัวเยอะๆหน่อย ค่ะซอยไปเลยค่ะ บางทีซื้อหัวหอมเยอะนะคะกินไม่ทัน เขาก็จะออกสีดำๆกินไม่ทัน เดี๋ยวเราเอาไว้ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เรามาทำกันได้เลยจ้ะแล้วก็จะมี นี่นะคะ เราจะใส่น้ำปลา นะคะน้ำปลาก่อนแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปนะคะเครื่องปรุงรสเราก็ใส่ลงไปนะคะ นี่เราจะใส่นะคะทั้งถุงนี่เลยนะจ๊ะน้ำตาลไม่ต้องใส่ถ้วยแล้ว หนึ่ง 2นะคะ 3 4นะคะ 4เติมด้วยน้ำปลานะคะ ค่ะเติมด้วยพริกป่นเอาแบบง่ายๆแบบง่ายๆนะคะ ของเราเลยกะเอานะคะประมาณช้อน เผ็ดน่าดูจี๊ดจ้าเลยจ้ะ เขาจะละลายง่ายนะคะ เดี๋ยวตามด้วยกุ้งจ่อมนะคะอันนี้กุ้งจ่อม กุ้งจ่อม จะมีกุ้งมีน้ำกุ้งจ่อมนะคะ โอ้แซ่บๆเลยจ้า มานะคะน้ำลายไหลแล้ว ซื้อซาดไปเลยจ้า คนให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลาย ไม่ต้องมีอุปกรณ์มากนะคะก็มีแค่2อย่างนะคะหัวหอม น้ำตาลทรายน้ำปลาเครื่องปรุงรส จะไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้แล้วแต่ใจชอบนะคะ แล้วแต่ใจของเราจะชอบจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้นะคะเราก็ใส่ไปเลย เอาให้เกลี้ยงเลยค่ะ นะคะ ไม่มีคู่ไม่มีอะไรนะคะแบบโดดๆมะม่วงโดดๆกับหัวหอมกับกุ้งจ่อมพอและแค่นี้ก็อยู่ได้กินได้สบายๆเลยนะคะ คือน้ำตา น้ำลายเอือกๆเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่นี่ค่ะ เอามะม่วงออกก่อนนะคะ ใส่หัวหอมไปเลย นะคะ ไม่ต้องยากไม่ต้องง่าย ไม่ต้องเปลืองงบเยอะ กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านๆเรานะคะ มีอะไรก็ทำไปเนาะ เดี๋ยวน้าส้มจะเอาอีกสักหัวหนึ่งนะ อีกสักหัวหนึ่ง ไม่หัวเดียวค่ะซีกหนึ่งครึ่งหนึ่งเอาให้หมดไปเลยค่ะ เหลือไปเดี๋ยวเราปอกไปแล้วอะเดี๋ยวเขาจะเน่า ป๊าบใส่ไปเลย ป๊าเดี๋ เราจะชิมดูนะคะ โอ้ย น้ำลายจะไหลแล้ว โทษโทษโทษ น้ำลายจะไหลแล้วจ้าเดี๋ยวเอาช้อนมาชิม ไม่มีอะไรนะคะ โดดๆอย่างเดียวนะคะง่าย กินแบบง่ายๆสบายๆกินกับผักก็ได้นะคะ ลองชิมดูนะคะชิมแค่น้ำก่อน มันหอมกุ้งจ่อมนะคะ กุ้งจ่อมเนี่ยหอมมากเดี๋ยวใส่น้ำตาลอีกช้อนหนึ่งนะคะ กุ้งจ่อมนี้เขาจะหอมนะคะ กุ้งจ่อมบุรีรัมย์นะคะจะขึ้นชื่ออร่อย ตอนจะกลับกรุงเทพนะคะก็ซื้อกุ้งจ่อมซื้อกุนเชียงก็สุรินทร์นะคะกุนเชียงอร่อย บุรีรัมย์ก็ กุ้งจ่อมอร่อยนะคะก่อนที่เราจะผ่านเข้ากรุงเทพ ไปดูแลบ้านที่ ต่างจังหวัดสุรินทร์ ยามจะกลับบ้านกรุงเทพก็ ผ่านบุรีรัมย์ ค่ะอันนี้เสร็จแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาตักใส่เลยจ้า ใส่จานเลยค่ะอร่อยมาก อย่าบอกใครเลยจ้ะ น้ำลายไหลแล้วกินกับข้าว ข้าวร้อนๆสักหนึ่งจาน ผักเดี๋ยวเราค่อยเติมทีหลัง เนี่ยเสร็จแล้วนะคะไม่ยากไม่ง่ายสำหรับเรารสแซ่บนะคะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ ยำมะม่วงกุ้งจ่อมนะคะรสแซ่บแซ่บจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดไปเลยจ้านะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจน้าส้มด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ